ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ร่างอรชรจึงถูกโยนลงมาบนเตียงพร้อมกับที่เขาโถมร่างหนักหนาทับถมลงมาบนที่นอนหนานุ่ม ริมฝีปากร้อนเผาของเขาระดมจูบไปทั่วดวงหน้าหวานอย่างเมามัน แต่แล้วก็ค่อยๆช้าลงช้าลงเมื่อหล่อนไม่ได้ต่อต้านแต่กลับนอนนิ่ง ชายหนุ่มลุกขึ้นจากเตียงทันทีเมื่อโกรธที่เห็นหล่อนร้องไห้ อย่าคิดว่าน้ำตาของคุณจะทำให้ผมใจอ่อนนะ เพียงแต่มันทำให้ผมหมดอารมณ์เท่านั้น เขาบอกเสียงเข้ม น้ำเสียงของเขาแดกดันก่อนก้าวออกมาจากห้องนอนทันที หญิงสาวมองตามร่างสูงๆที่ลับหายออกมาพร้อมกับที่ประตูปิดโครมตามมาด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย โกรธเกลียดเขานักหนาคนใจร้ายใจดำอำมหิต หญิงสาวได้แต่บอกตัวเอง แต่แล้วหล่อนก็ต้องยกมือขึ้นแตะริมฝีปากที่เขาฝากรอยจุมพิตไว้อย่างเผลอตัว รอยจุมพิตร้อนเผาที่ก่อให้เกิดความรู้สึกหวานหวานปั่นป่วนมันคืออะไรกันแน่ ในเมื่ออัชกาเกลียดเขา ทำไมความรู้สึกของหล่อน จึงไม่ใช่รังเกียจเขาแต่อย่างใด แต่มันกลับเป็นความรู้สึกที่หล่อนไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ ไม่ใช่หรอก หญิงสาวลุกขึ้นทันทีทันใด พร้อมกับเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้า หล่อนเปิดน้ำเพื่อล้างหน้า ลบรอยออกไปจากความรู้สึกนึกคิด แต่ไม่อาจทำได้แม้แต่น้อยนิด คุณหนูอ้วน ป้าผันหันมาเห็นนายจ้างสาวเข้ามาเมียงมองในห้องครัวขณะที่แกกำลังเตรียมอาหารเช้า ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ ป้าผันถามด้วยความเคยชิน อาชกาเป็นลูกสาวของนายจ้างที่เป็นอดีตไปแล้วแต่ความน่ารักและไม่เคยถือตัวของอาชกาทำให้ป้าผันรักใคร่ ยิ่งเมื่อตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ด้วยแล้วยิ่งทำให้ป้าผันเห็นใจอาชกามากขึ้น อาชกามีสภาพที่คล้ายๆกับเป็นของแถม เมื่อบิดาขายไร่นี้ นี่ถ้าหากเจ้าของไร่คนใหม่ไม่ใช่ชายหนุ่มหน้าตาดี แต่เป็นชายแก่สูงวัยที่มีแต่ตัณหา หรือเป็นผู้ชายที่กลุ้มกลิ่มเจ้าชู้ไม่เลือกแล้วล่ะก็สถานการณ์ของอาชกาคงจะแย่กว่านี้แต่นี่อาชกายังโชคดีอยู่มากที่ตรินไม่มีท่าทีเช่นนั้นสักนิดแม้เขาจะดูเฉยชาหรือห้าวอยู่บ้างแต่ก็มีความละเอียดอ่อนบางอย่างซ่อนอยู่ มันเป็นสิ่งที่ป้าผันคิดว่าเขาไม่ใช่คนร้ายกาจอะไร คุณหนูอยากทานอาหารเช้าอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ป้าจะทำให้ค่ะ ป้าผันถามอย่างเอาใจ ไม่หรอกจ้ะป้า แต่จะถามป้าว่ามีอะไรให้ช่วยบ้างหรือเปล่า หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงเรียบๆ โถ ป้าไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกค่ะ ป้าทำได้ นางสร้อยมันก็เป็นลูกมือของป้าได้เหมือนเดิมอยู่แล้ว คุณตรินเองก็ไม่ได้สั่งงานอะไรเพิ่มกว่าที่เคยทำหรอกค่ะ แต่อ้วนไม่ได้อยู่ในฐานะเดิมแล้วนี่จ๊ะ จะมานั่งนั่งนอนนอนอยู่ได้ยังไง หล่อนอดที่จะประชดประชันเสียไม่ได้ แต่ป้าผันรู้ดีว่าหญิงสาวไม่ได้ประชดแกหรอก คิดแบบนั้นได้มันก็ดีนะ เสียงห้าวของเขาทำให้หญิงสาวยืนตัวแข็ง แม้ไม่ได้หันไปมอง ก็รู้ดีว่าสายตาคมปลาบของเขากำลังจับจ้องมองหล่อน แต่ทางที่ดีคุณควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีๆกว่า ส่วนหน้าที่แม่บ้านแม่ครัวน่ะ เป็นงานของป้าผันกับลูกมือของแก และถ้าหากมีงานมากขึ้น ก็ให้ป้าผันหาเด็กมาช่วยงานได้เลย เสียงเขาออกคำสั่ง คุณตรินจะให้ตั้งโต๊ะอาหารเลยหรือเปล่าคะ ป้าผันถาม เพราะต้องการเลี่ยงบรรยากาศที่น่าอึดอัด ถามคุณอ้วนของป้าสิ ว่าจะทานอาหารเช้าหรือยัง แต่ความจริงก็น่าจะทานเลยนะ ผมชอบครอบครัวที่เป็นครอบครัว เช้าๆ ผัวเมียทานอาหารด้วยกัน มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นดีออก อัชกาสะบัดหน้าเดินออกมาทันที แต่เขายิ้มแย้มอารมณ์ดี จัดโต๊ะได้เลยป้าผัน ค่ะ ป้าผันอดที่จะมองตามร่างสูงๆของเขาเสียไม่ได้ บอกไม่ได้เหมือนกัน ว่าเหตุใดจึงมีความรู้สึกคล้ายกับเคยรู้จัก หรือเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนสักแห่ง แต่ไม่หรอก ป้าผันไม่เคยไปไหน ป้าผันไม่เคยไปไหนเลย ตลอดเวลานับ10 ปี จะให้เห็นตรินที่ไหนเล่า หรือบางทีอาจจะเคยเห็นใครๆที่หน้าตาคล้ายๆกับตินก็ได้กระมัง และความคิดของป้าผันก็มีเรื่องงานอื่นๆเข้ามาแทนเสมอ ตรินออกไปทำงานข้างนอก ทำให้อัชการู้สึกว่ามีเวลาที่เป็นอิสระ จนกว่าเขาจะกลับเข้ามาทานอาหารกลางวัน หรือบางทีเขาก็จะทานอาหารในไร่เลย ถ้าหากมีงานต้องทำให้เสร็จ โดยให้เด็กมาเอาปิ่นโตที่ป้าผันจัดให้ อัชการู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน ที่หล่อนทำเหมือนกับว่าไม่มีงานทำแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้ หล่อนเคยชินกับการไปเรียนหนังสือ มีเวลาอยู่บ้านไร่ไม่มากนัก แต่ตอนนี้สิ หล่อนต้องอยู่ที่นี่เกือบทั้งวัน ทำให้รู้สึกว่ามีเวลาว่างมากๆ หญิงสาวรู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง เมื่อจัดบ้านทำความสะอาดบ้าน โดยมีเด็กสร้อยช่วยเป็นลูกมือ เพราะก่อนหน้านี้ บ้านหลังใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดอะไรจริงจังนัก เพราะไม่ค่อยมีใครพักอยู่ที่นี่ พี่ๆของอัชกาแทบไม่ได้มาบ้านไร่กันเลย เพราะมีบ้านที่กรุงเทพอีกหลัง มีแต่พ่อกับอัชกาเท่านั้นที่มาที่นี่ และระยะหลังๆ แม้แต่พ่อก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มา เพราะพ่อมีกิจการใหม่ที่ทำให้พ่อเสียเวลาอยู่ในกรุงเทพ เล่นหุ้นและทำธุรกิจ พร้อมกับมีเด็กสาวๆอยู่ในชีวิตประจำวัน และในที่สุดพ่อก็ต้องเสียบ้านฟาร์มไปจริงๆ ถ้าหากมีแม่อยู่ ทุกอย่างคงไม่เป็นอย่างนี้ แม่เป็นคนออกความเห็นว่าพ่อควรจะซื้อที่นี่เอาไว้ เพราะอย่างน้อยก็ได้มาพักผ่อนในที่ที่มีอากาศดีๆ แต่แม่ก็อยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ก็จากไปเสียก่อน ตอนนั้นอัชกายังเป็นเด็กเล็กๆ อายุ 5-6 ขวบเท่านั้น และหลังจากที่แม่เสีย หล่อนก็ต้องไปอยู่โรงเรียนประจำ ไม่ได้มาที่บ้านฟาร์มนี่อีกเลย ดังนั้นหล่อนจึงไม่เคยรู้ว่าพ่อเป็นเช่นไร ช่วงนั้นพ่อของอัชกาเพิ่งเสียภรรยาไปใหม่ๆ ก็เริ่มมุมานะทำกิจการฟาร์มโคนม และอื่นๆในนี้อย่างดี แต่เขาไม่ใช่คนดีเช่นภรรยา อย่างน้อยก็เป็นคนไร้น้ำใจกับคนงาน และเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้กว่า นายอำนาจไม่เคยให้ความสนิทสนมกับคนงานคนไหน ทุกคนต้องทำงานแลกเงินของเขา และถ้าหากใครทำประโยชน์ให้เขาไม่ได้ คนคนนั้นก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ และหากนายอำนาจจะมีเวลาได้ทบทวนตัวเองแล้วล่ะก็ เขาก็จะต้องจำได้ว่า เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างใจดำกับเด็กชายคนหนึ่งไว้เช่นไร เด็กชายที่ติดพ่อมาทำงานในไร่ เมื่อวันหนึ่ง พ่อของเขาจากไปด้วยอุบัติเหตุ เด็กชายวัย10 ขวบ จึงถูกฝากฝังให้อยู่ที่นี่ แต่นายอำนาจไม่ได้ให้ความอยู่ด้วยความเมตตาสงสาร ทั้งๆที่เด็กชายคนนั้นก็ทำงานให้ได้บ้างแล้ว แต่แรงงานที่เด็กชายนั้นทำไม่เคยทำให้นายอำนาจพอใจ เขาด่าทอเฆี่ยนตีเสมอ เมื่อเด็กชายทำงานไม่ถูกใจ นายอำนาจตีด้วยแส้ม้า เมื่อเขาทำนมหก เด็กชายตัวผอมที่ต้องเข็นรถบรรจุถังนมในตอนเช้าอย่างเร่งรีบ เพราะแรงน้อยทำให้ทำงานได้ไม่เท่าที่ควร ฉันไม่ได้เลี้ยงแกไว้ดูเล่นหรอกนะ แกจะต้องทำงานให้คุ้มค่าเข้าสุข ไม่ใช่ทำอะไรเหยาะๆแหยะๆแบบนี้ ทำงานอย่างพวกแกก็เป็นได้แค่ขี้ข้าเข้าไปทั้งชีวิตแหละ หรือว่าจะเกิดใหม่อีกสัก10 ชาติ ก็คงหนีไม่พ้นขี้ข้าเขาหรอกวะ ถ้อยคำด่ากราดและเหยียบย่ำนั้นอยู่ในความทรงจำ รอยแส้ที่กระเนื้อจนเป็นแผลเป็นที่กลางหลังยังคงอยู่ และถ้าหากนายอำนาจจะรู้ว่าชายหนุ่มที่มีชื่อตรินที่มาขอซื้อกิจการของเขาคือเด็กที่เขาเคยด่าทอและทุบตีเหมือนวัวเหมือนควาย เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะ ชายหนุ่มยิ้มหยันกับต้นไม้ต้นไร่ ที่เขาขี่ม้าเหยาะย่างผ่านเนื้อที่ทุกตารางเมตรภายในบ้านฟาร์ม มันไม่น่าเป็นไปได้เหมือนกันที่วันหนึ่งเขาจะมีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกในฐานะที่เปลี่ยนไปราวฟ้ากับดินจากขี้ข้ากลายเป็นเจ้าของ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก มันเป็นเรื่องของความบากบั่นมุมานะ และความหวังที่เขาเฝ้าบอกตัวเองทุกๆเช้านั่นต่างหาก ตรินยังจำได้ว่าทุกเช้าเขาจะต้องตื่นขึ้นมาด้วยความหวังที่เขาบรรจุเอาไว้ในสมองและเชื่อมั่นว่ามันจะต้องสำเร็จ แต่ไม่ใช่แค่หวังหรือคิดว่ามันจะสำเร็จเท่านั้นหรอก เขาลงมือทำงานอย่างหนักและสม่ำเสมอ ไม่เคยท้อถอย เมื่อประสบปัญหาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เขาค่อยๆกลุยทางเดินที่คดเคี้ยวขรุขระ และรกเรื้อมาจนถึงเส้นทางที่ราบเรียบและสวยงามเข้าจนได้ มันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากนัก ไม่เช่นนั้นเด็กหนุ่มที่เริ่มมุมานะ ที่จะพาตัวเองให้พ้นจากคำว่าขี้ข้าคงทำไม่ได้ บางทีความมุมานะบากบั่นอย่างเดียวคงไม่ทำให้เขาก้าวมาไกลถึงเพียงนี้ก็ได้ บางทีเขาอาจโชคดีหลังจากโชคร้ายในวัยเยาว์กระมัง ดังนั้นเมื่อก้าวมาอยู่ในฐานะนี้แล้วตรินจึงบอกตัวเองเสมอว่าเขาจะให้โอกาสเพื่อนมนุษย์ที่แวดล้อมเขาอยู่ เขาจะช่วยคนที่มีความมุมานะอยู่ในใจให้ได้พบกับความสำเร็จ เขาจะให้กับคนที่เขาเห็นสมควรว่าจะได้รับสิ่งที่ดีงามจากเขาโดยไม่คิดว่าจะต้องได้รับมันตอบแทน แล้วสิ่งที่เขาทำต่ออัชกาเล่าชายหนุ่มทบทวนตัวเองบ้างเหมือนกันและเขาก็ได้รับคำตอบหนักแน่นว่ามันคือหนี้แค้นค้างใจ ที่หล่อนจะต้องมีส่วนปลดหนี้นี้ออกไปจากใจเขาในเมื่อหล่อนคือลูกสาวของนายอำนาจผู้สร้างหนี้นั้นกับเขาอย่างไรเล่า อัชกาเดินเล่นอยู่เพียงลำพังเมื่อได้ยินเสียงเขาทักถาม จะค่ำแล้วยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ น้ำเสียงเขาอ่อนโยนกว่าเคยอยู่บ้าง คงเพราะเห็นท่าทางของหล่อนเหมือนเด็กน้อยผู้โดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพังในโลกกว้าง หล่อนทำให้เขานึกถึงรูปถ่ายหรือโปสเตอร์ในทำนองนั้น อยู่แบบนี้คุณคงจะเหงาเหมือนกันสินะ เขาถามขึ้นอีกแต่หญิงสาวไม่ได้ตอบคำเขาทันทีแต่ประชดนิดๆว่า ขอบคุณค่ะที่กรุณาเป็นห่วงความรู้สึกของฉัน ที่จริงเขาคงไม่ห่วงใยอะไรหรอก ในเมื่อในใจเขามีแต่ความเกลียดชังต่างหาก ความเกลียดชังที่หญิงสาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร คุณไม่ใช่คนอื่นนี่นาอัชกา เขาเดินเลยมาหยุดที่กองฟางและกองหญ้าแห้งใกล้ๆ ในบ่ายของวันหยุดแบบนี้ ไม่มีคนงานให้เห็นเลย ทุกคนทำงานหนักตลอด6วัน และวันหยุด1วัน จึงมีค่ายิ่งสำหรับพักผ่อน หรือเลือกทำกิจกรรมที่พอใจ หญิงสาวหันขวับมามองหน้าเขา มองด้วยสายตาเย้ยหยันนิดๆ มันเป็นความรู้สึกที่หล่อนมีให้ตัวเองนั่นล่ะ ทำไมมองหน้าผมแบบนั้นนะ เขาไม่ได้พูดเปล่า แต่เดินเข้ามาโอบไหล่หญิงสาวเอาไว้แนบชิด หญิงสาวเบี่ยงตัว แต่ไม่อาจพ้นออกมาจากอ้อมแขนของเขาได้ ในเมื่อคุณเป็นเมีย ดังนั้นจึงไม่ใช่คนอื่น ฉันจะต้องขอบคุณคุณหรือเปล่า ที่นับว่าฉันเป็นเมียน่ะ หญิงสาวบอกเสียงประชด เพราะฉันคิดว่าตัวเองเป็นแค่อะไรสักอย่างในชีวิตคุณเท่านั้น ก็ดีที่คุณคิดได้แบบนี้ จะได้ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับชีวิตมากนัก ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะ หากคาดหวังกับมันสูงส่งนัก บางทีจะต้องผิดหวังก็ได้ อ้อมแขนของเขาโอบรัดแน่นหนา จนหญิงสาวผลักไส ผมเองก็หวังเหมือนกันนะ ว่าจะได้คุณมาเป็นของผม แล้วก็สมหวังไปแล้วครึ่งหนึ่งในตอนนี้ ในตาคมปลาบของเขา มองหล่อนด้วยแววตา ที่ทำให้หญิงสาวรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาทันที มีความรู้สึกชัดเจนอยู่ในดวงตาเขา ว่าต้องการอะไรจากหล่อน ปล่อยนะ หญิงสาวอยากออกไปให้พ้นอ้อมแขนของเขา อยากออกไปให้พ้นแววตาที่มองด้วยประกายแวววาวแบบนี้ อัชกา ความจริงคุณก็เป็นคนสวยน่ารักทีเดียวล่ะ แต่ทำไมถึงไม่เอาความสวยน่ารักของคุณ ทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาบ้างนะ อย่ามาพูดอะไรบ้าๆกับฉันนะ ผมพูดความจริงต่างหาก เขาแนบหน้ากับแก้มนุ่มของหญิงสาว อย่างนึกรักใคร่ เมื่อยามใกล้ชิดร่างอรชรนั้น ประสาทของเขาไม่ได้อยู่นิ่งเลย มันหวามหวานปั่นป่วนขึ้นมาง่ายดายนัก คุณน่าจะใช้ความสวยความน่ารักของตัวเอง ทำให้ผมรักคุณมากๆนะ เขาหมุนร่างอรชร ให้หันมาเผชิญหน้ากับเขา แต่หญิงสาวดิ้นรนผลักไสทันที เพราะหล่อนไม่ต้องการให้ความรู้สึกหวั่นไหว แสดงตัวออกมาให้เขารู้นั่นเอง ฉันบอกให้ปล่อย ฉันจะกลับบ้าน เพราะหล่อนดิ้นรนผลักไส ทำให้เขานึกอยากแกล้งด้วยความหมั่นไส้ขึ้นมา ดังนั้นแค่ชั่ววินาทีร่างอรชรของหญิงสาวจึงถอยหลังมาและถูกผลักให้เอนนอนลงบนกองหญ้าแห้งทันที บ้าที่สุดเรื่องอะไรมาทำแบบนี้ หญิงสาวตวาดออกมาด้วยความตระหนกปนหวาดหวั่น เมื่อรับรู้ถึงร่างหนักหนาของเขาที่ทาบทับลงมา เพราะพื้นเบื้องล่างคือกองหญ้าแห้ง ทำให้ร่างของทั้งสองจมลงในกองหญ้าที่หนานุ่มหยุ่นราวกับที่นอนชั้นดี มีแสงระยิบวิบวับจากดวงดาวเขาทำให้หญิงสาวได้แต่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นสัมทีเดียว ใครว่าผมทำบ้าๆใบหน้าคมเข้มของเขาอยู่แค่ปลายจมูกของหญิงสาวนี่เอง ผมกำลังแสดงความรักต่างหาก บ้าที่สุด หญิงสาวทุบกำปั้นลงบนหน้าตาบ่าไหล่ของเขา แต่ท้ายที่สุดก็ถูกมือใหญ่ของเขาตรึงเอาไว้ทั้งสองข้าง ผมว่าคุณปากกับใจไม่ตรงกันต่างหาก แววตาเขามองหล่อนอย่างค้นคว้า ร่างอรชรที่ถูกตรึงอยู่ใต้ร่างของเขานั้น ไม่อาจขยับหนีได้แม้แต่นิด ท่อนขาแข็งแรงทั้งสองข้างของเขากันหล่อนเอาไว้ในพันธนาการนั้น ดูสิใจคุณเต้นแรงออกแบบนี้ แผ่นอกกว้างของเขา แนบชิดกับเนินทรวงอวบอุ่นนุ่มละมุน กลิ่นกายสาวหอมกลุ่นจนยากที่จะยั้งใจ บอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ หญิงสาวไม่วายดิ้นรนช่วยตัวเอง บอกให้ปล่อยได้ยินไหมไม่อย่างนั้นจะร้องให้คนช่วย หล่อนบอกอย่างลืมตัวแต่แล้วปากอิ่มหวานก็ถูกปิดด้วยจุมพิษหนักหน่วงร้อนแรงทันที มันเป็นวินาทีที่ทำให้หญิงสาวตกอยู่ในความรู้สึก เหมือนกับล่องลอยอยู่เหนือเกลียวคลื่นที่สาดซัดขึ้นลง มันเป็นจุมพิษที่หนักหน่วงเอาแต่ใจ และค่อยๆเปลี่ยนเป็นความอ่อนหวานปนเร่าร้อน เมื่อหญิงสาวไม่ได้ต่อต้าน จุมพิษที่เต็มไปด้วยพลังความหวานหวานปั่นป่วนนั้น ทำให้หญิงสาวไม่อาจเป็นตัวของตัวเองเลยสักนิด เพราะแม้เมื่อเขาปล่อยมือสองข้างของหล่อนออกเป็นอิสระแล้วหญิงสาวก็ไม่ได้ขัดขวางการจุมพิษที่ดื่มด่ำซอนไซ ค้นหาความอ่อนหวานภายในเรียวปากของหญิงสาวแต่อย่างใด มันคือความอ่อนหวานและหอมละมุนที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ง่ายๆ ชายหนุ่มจูบหล่อนเต็มความหวานอย่างกระหายหิว ราวกับไม่เคยสัมผัสดื่มด่ำเช่นนี้มาก่อน ใบหน้าเขาเลื่อนไหลไปทั่วดวงหน้าอ่อนหวาน และลุกล้ำมากดฝังอยู่ที่ลำคออ่อนละมุน ฝ่ามืออบอุ่นแข็งแรงของเขา เลื่อนไหลไปทั่วแผ่นหลังบ่าไหล่ ความเสียวซ่านปั่นป่วนทำให้หล่อนไม่อาจควบคุมตัวเองได้ง่ายๆจนกระทั่งมือใหญ่ของเขาเลื่อนมาปลดตะขอเสื้อตัวใน เพื่อที่ใบหน้าเขาจะได้แนบเคล้าคลอเคลีย ความอ่อนหวานของบัวตูมได้อย่างใจนั่นล่ะหล่อนจึงได้สติ เพราะริมฝีปากที่เล้าโลมเลีย ราวกับจะกลืนกินนั้น ทำให้เลือดในกายของหญิงสาวร้อนรุ่มราวกับจะหลอมละลายเนื้อตัวของหล่อน ให้กลายเป็นของเหลวไปด้วยกระนั้นไม่นะ หล่อนบอกออกมาเสียงพร่าและแสนเบา เมื่อปลายลิ้นอุ่นซ่านของเขา สัมผัสต้องปลายยอดสีชมพูอ่อนหวาน มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจยับยั้งได้ง่ายๆเมื่อความหวานล้ำนั้นราวกับน้ำทิพย์ที่น่าดื่มด่ำลิ้มลอง ริมฝีปากของเขา ครอบครองดอกไม้ดอกงามอย่างห้ามใจไม่ได้ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า หญิงสาวบอกออกมาเมื่อนึกได้ว่ามันอาจเป็นวิธีที่จะหยุดเขาได้แต่ในยามนี้ใกล้ค่ำเสียจนมองอะไรอะไรเห็นได้เพียงลางเลือนเท่านั้น มีคนเห็นก็ไม่เห็นเป็นไร ในเมื่อเราเป็นผัวเมียกัน เขาหยุดเหมือนกันแต่ยังไม่วายตอบแทน หญิงสาวนอนนิ่งปิดปากเงียบเพราะรู้ว่าการโต้แย้งกับเขาไม่ได้มีประโยชน์อันใดสักนิด อีกทั้งหัวใจของหล่อนก็เต็มไปด้วยความหลากหลายนัก เพราะความอ่อนหวานแรงร้อนแห่งอารมณ์ของเขา ถูกประทับแนบแน่นอยู่ในอารมณ์ของหญิงสาวอย่างจัดเจน ความจริงบรรยากาศแบบนี้ก็ดีออกนะ เขาค่อยๆเลื่อนตัวลงมานอนเคียงพร้อมกับสอดแขนรัดร่างอรชรเอาไว้ไม่ให้ลุกหนี โรแมนติกดีออกจะได้ดูดาวดูเดือนด้วยกันไง ป่านนี้ป้าผันคงรอ อัชการู้ว่าไม้แข็งไม่อาจพาตัวเองออกไปพ้นจากพันธนาการของเขาได้แน่ หล่อนจึงทำราวกับอ่อนให้ ป้าผันคงไม่ว่าหรอกหากรู้ว่าเรากำลังทำความรู้จักกันแบบนี้ บ้า มันเป็นเรื่องธรรมชาติแท้ๆ ปล่อยนะ หญิงสาวดิ้นรนออกมาให้พ้นอ้อมแขนเขา ปล่อยนะ รับรองว่าผมต้องกลับไปกินข้าวเย็นแน่ เขาปล่อยอ้อมแขนออกพร้อมกับบอกเสียงเข้ม เพราะอดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวายไม่ตายดอกเพราะอดเสน่หา หญิงสาวนิ่งงันพร้อมกับผุดลุกขึ้นนั่ง เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมจะช่วยปัดฟางข้าวแห้งออกให้ เขาบอกแต่อัชกาไม่ฟังหรอก หล่อนเดินลิ่วๆตรงมายังจักรยานที่จอดไว้แถวนั้น ทิ้งให้ชายหนุ่มมองตามด้วยรอยยิ้ม พร้อมกันนั้นเขาก็ตระหนักถึงความรู้สึกอ่อนหวานที่อิ่มเอิบซาบซ่านในหัวใจมากมายนี้ทีเดียว